สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMINTV ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ ติดไว้ในมือถือนะครับณเวลานี้หน้าฝน ไม่ว่าจะเป็นพวก Fooddelivery ทั้งหลาย ไลน์แมน หรือ lalamove หรือ Grab Get อะไรเงี้ย ผมว่า ติดอันนี้ไว้ดีนะครับก็คือว่าตอนนี้ฝนตก นะครับ เกือบทุกวันนะครับ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ให้เราโหลดแอปนี้ไว้เลยครับ ตัวนี้ครับ TVIS นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ TVIS Radar ตัวนี้นะครับ กดเปิดเข้าไปนะครับ ในนี้จะมี หน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะมีเรดาร์น้ำฝน ข่าวสังคมออนไลน์นะครับ กล้องวงจร กล้องจราจร CCTV ตามแยกทั้งหลาย นะครับ เส้นทางลัด เลขหมายด่วน นะครับสำคัญที่ผมจะแนะนำก็คือว่า เรากดเข้าไปดูที่เรดาร์น้ำฝน นะครับ เมื่อเรา ย่อมันลงแล้วเราจะเห็นเป็นวงกลมเห็นไหม เราจะดูได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ว่า ทั่วประเทศตรงไหนมีฝนบ้าง นะครับ เราก็เน้นหนักที่กรุงเทพแล้วกัน นะครับ นี่ครับวันนี้ฝนตก ตอนเย็นทั่วกรุงเทพ อันนี้คือภาพณปัจจุบันตรงนี้จะบอกเวลานะครับ เราสามารถดูภาพเคลื่อนไหวได้ แล้วก็จะมีกราฟข้างล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย กราฟข้างล่างก็จะบอกว่าสีของ ก้อนเมฆที่เราเห็นเนี่ย สีไหนฝนตก แถวไหนฝนตกแรง แถวไหนฝนตกเบานะครับ ถ้าเราต้องการเห็นภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะบอกว่าทิศทางของก้อนเมฆหรือทิศทางของลมเนี่ย มันจะพัดไอ้ฝนก้อนเมฆเนี้ยไปทางไหน นะครับ เมื่อให้เราจิ้มตรงนี้ครับ ภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ นะครับ จิ้มปุ๊บ พอจิ้มเห็นไหม คุณจะเห็นว่าก้อนเมฆมันจะเริ่มมาจากข้างซ้าย มาจากพวกนครปฐมถูกไหม ปทุมธานีพัดเข้ามากรุงเทพ เห็นไหม เวลาด้านซ้ายด่างมันก็จะทุกๆ5นาที นะครับ มันก็จะเด้งเห็นไหมมันจะหมุนวนประมาณ2ชั่วโมง รายงาน2ชั่วโมงย้อนหลัง นะครับ เราก็จะรู้ทิศทางของก้อนเมฆแล้วว่า ไอ้ส่วนที่เราไปส่งงานเนี่ยฝนจะตกไหม เราจะหลีกเลี่ยงดีไหมนะครับ อันนี้แอปนี้ก็จะดี นะครับ อันนี้ก็ คือตอนดู ภาพเคลื่อนไหวเนี่ย เราไม่สามารถซูม ไม่ได้ มันยังไม่ถึงขั้นนั้นอะมันต้องเป็นภาพปกติ นะครับ เราก็ดูว่าเราอยู่ส่วนไหน นะครับ โอเค แล้วก็อย่างอื่นพวกข่าวสังคมออนไลน์พวกนี้มันก็ดึงมาจากพวกFacebook หรือว่า Twitter พวก JS 100 ก็คือจส100แล้วก็ สวพ91นะครับ กล้อง CCTV ทั้งหลาย เมื่อเราเปิดเข้าไปแล้ว อันนี้อาจจะต้องใช้เน็ตนิดนึงนะครับ เห็นไหมมันหมุน คือแอปเนี้ยมันก็พอใช้งานได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาใดๆ มันอาจจะ <coughs> มีแหลกบ้าง มีบั๊กบ้างนิดหน่อยนะครับ กล้องเนี่ยมันบั๊ก เส้นทางลัดนะครับ เส้นทางลัดพวกนี้เราสามารถดูได้นะครับ แต่ว่าบางคนที่อยู่ชินเส้นทางอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาดูอีกแท็บหนึ่งที่เป็นรูปโลกตรงนี้นะครับ รูปโลกตรงนี้นะครับ มันก็จะบูพูดง่ายๆมันเน้นใน Google Map มีอยู่แล้ว มันจะมี traffic บอกจราจรเห็นไหมนะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แนะนำแอปพลิเคชันนะครับ ว่าการดูเรดาร์น้ำฝน ดูน้ำฝนว่ามันตกตรงไหนบ้างนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ